คุณธรรมจักร สิงห์ทอง อนุศาสนาจารย์ สังกัดเรือนจำจังหวัดระนอง
เมื่อคนเรากระทำผิดกฎหมาย จะด้วยเจตนาหรือหลงผิดก็ตาม ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นแน่นอน ดังหลักคำสอนที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผู้กระทำผิดหรือหลงเดินทางผิด เข้ามาติดอยู่ในเรือนจำใช่ว่าจะเป็นคนชั่วทุกคน จนไม่หลงเหลือสิ่งที่ดีๆในตัวเลย แต่อย่างน้อยพวกเขายังมีคุณค่าความเป็นคน ผมใช้หลักธรรมในพุทธศาสนามากล่อมเกลาจิตใจพวกเขาควบคู่กับการให้ความรู้ทางสายสามัญ และการฝึกวิชาชีพธรรมศึกษาเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ต้องขังในหลายๆด้าน ผมเชื่อว่าคนคือทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าสามารถพัฒนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นได้ แม้แต่คนติดยาหากได้รับการบำบัดรักษาถูกทาง จะสามารถลดละและเลิกได้เด็ดขาดในที่สุด
คุณธรรมจักร สิงห์ทองนั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก เพราะว่าสามารถเข้ากับ ข้าราชการเรือนจำจังหวัดระนองได้เป็นอย่างดี
สถาบันครอบครัวที่อบอุ่น ถูกหล่อหลอมด้วยรักสามัคคี และมีความรับผิดชอบ เป็นอีกสถาบันหนึ่ง ซึ่งจะช่วยแก้วิกฤตสังคม ให้ปลอดจากยาเสพติด และอาชญากรรมได้ ผมเชื่อว่าจะทำให้พวกเขารักตัวเอง รักผู้อื่น รักครอบครัว ตลอดจนรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ กลับตนเป็นพลเมืองดีมีคุณค่าต่อสังคม ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก
คุณคือคนดีของแผ่นดิน